หกหลอดแล้ว เฮ้ย
ระวังมันปล่อยต่อเนื่องนะ
เอาแล้วมาแล้ว
แล้วมันปล่อยต่อเนื่องแม่ง
เพื่อนๆที่ดูวิดีโอแล้วอย่าลืมครับกดไลค์ให้กับคลิปนี้และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบอย่างเป็นพิเศษครับกดขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงนี้ครับพอเพื่อนๆกดปุ่มนี้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ตรงนี้ได้และใส่จำนวนเงินตรงนี้ได้คอมเมนต์ของเพื่อนๆครับจะขึ้นคอมเมนต์และเป็นจำนวนเงินเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยครับผม
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม Over Top Up มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุด
และสำหรับแพ็กเกมใหม่ล่าสุด ตอนนี้ก็มีแพ็กทาง Over Top Up จัดให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับก็ดูราคากันได้นะครับราคาทางซ้ายมือเนี่ยก็คือราคาเพชรและก็ราคาแต้มไมล์ทางด้านขวามือเนี่ยก็คือราคาจริงที่เราต้องเติมเข้านะครับและก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองแน่นอนครับสำหรับ Over Top Up ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะน้ำแข็ง damage แรงเกินไป ขอ damage หน่อยครับหนึ่งคน
อ้าวเป็นนี่เราตีสองคนนะสิใช่ไหม
ใช่ ขอ damage น้ำแข็งหน่อยครับหนึ่ง
เร็วไปไหนวะ
เอ้ย
ให้กูได้หลบบ้าง
เออแตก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 ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
เอ้ย
เป็นกดฟื้นเหรอวะ
ไม่ครับแต่เอกชุบ
อ๋อโอเค ตกใจนึกว่ากดฟื้น
มาแล้วฮิวมาแล้ว พี่เราตามเขาไม่ทันพี่เร่งมือแล้ว
กำลังเล่น
โอ้เอ็กคอร์สแรงเกินไปเป้าเอ็กคอร์สมาทางนี้หน่อย เฮ้ย damage เริ่มสูสีแล้วพี่ เราก็ตึงอยู่นะ วูดอยู่ไหนวะวูดตายเหรอ คือเมื่อวานผมรู้ว่าตีตัวนี้ตายแล้วก็จบไอ้จะจบอ่ะพี่ ผมยังไม่โคตรดีใจเลยตอนแรก
แล้วพอเจอตัวสุดท้ายอ่ะเบน
โอ้ โคตรเหี้ย
ท้อกันเลยทีเดียว
ท้อเลยผมอะ
ไม่คือประเด็นในเหี้ยพื้นที่จะให้หลบมึงก็ยังแทบจะไม่มีเลยอ่ะ
เจอ เออ
คือแม่งขี้โกงแม่งขี้โกงโคตรๆอ่ะ
คือเหมือนกับประมาณว่าพอปั่นเสร็จอ่ะ พอปั่นเสร็จห้ามวิ่งเข้าไปหามันอ่ะ
อืม
ต้องชิดขอบไว้ก่อนอ่ะ
ใช่ คือแม่งต้อง ไม่รู้จะพูดยังไงเลยคิดพอปั่นเสร็จไม่ว่ามีแมงมุมต่อมาอีกด้วย แมงมุมไม่พออีกปล่อยแมงมุมปล่อยเส้นอีกเส้นสีแดงอีก
<laughs>
ไม่รู้จะบรรยายยังไง
ไปตัวตึง ตัวตึงมันรออยู่ทุกคน ใครจะเป็นผู้โชคดีครับ ผมขอเจอเส้นสีแดงก็พอนะเส้นสีเขียวใครจะเอาก็เอาเถอะ
ไม่มันต่างกันตรงไหนอะเบน
โอ้สีเขียวแม่งโคตรแรงพี่
อ๋อ
สีเขียวมันเลือดลดเร็วนะ ปึ๊ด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 เลยอ่ะ
อืม นี่ไงผมเจอแดงแล้วสวยๆขอบคุณครับที่เอาแดงให้ผม
อย่าเพิ่งขอบคุณ มันยังไม่จบ
มันไม่มีทางที่จะเป็นคนเดียวตลอดพี่ เป็นคนอื่นบ้างเถอะ
เคยได้ยินคำว่าดวงซวยไหม
อืม นี่ไงไม่ใช่ผมว่ะ
เออ
<laughs> สีเขียวครับผม เรียบร้อยแต่ต้น
ชุบหน่อยชุบหน่อยอ้าวนั่นไงกูสาว วิ่งเข้าไปปุ๊บโดนเลย
เนี่ยตอนนี้มันยังเบานะยังไม่ตาย
อืม
แต่ไอ้รอบไอ้ดอกสุดท้ายนู่นน่ะ
เอออันนั้นแรงจริง
นี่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 
เฮ้ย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 
โอ้ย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 
นี่นี่นี่ผมไม่ทันแล้วเนี่ยโดนดูดแล้วเนี่ยหาย หนีให้พ้นนะหนีให้พ้นนะตาเอกจะได้กลับมาชุบ
อ่ะ
หมดแล้ว
ต่อเฮ้ยนอนกองกันเลยเหรอ
อย่าเพิ่งเข้ามา
เอี้ย
เฮียสีแดงไม่หลุด
โอ้เหี้ยเอ้ยแม่งทุบ
เฮ้ย
หลบหลบก่อนหลบก่อนนะ
เรียบร้อยโดนดูดกันแล้ว
ใครโดนอีกแล้วว่าเมนโดนอีกแล้ว
ผมไม่โดนพี่ผมไม่โดน กองเลยว่ะ เรียบร้อยกองเป็นกอง โอ้โห เหลือผู้รอดชีวิตครับผม มาอีกแล้วไอ้เหี้ยกูจะเข้าไปทำไมวะเนี่ย ไป หลอดที่5คือหลอดที่นัดหมาย เรียบร้อยแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วโอ้โหกูโดนแดง สวยแล้วกู
หลอดที่7ใช่ไหม
โอ้โหเรียบร้อย ขอตายเกิดแล้วกันรอบนี้ มา
เดี๋ยวรอมันลงก่อน
โอ้ย
แต่เอกสวยแล้ว แต่เอกสวยแล้วแต่เอกสวยแล้ว
ลงแล้วก่อนมาพ้นแล้วพ้นแล้ว
โอ้ยรอหน่อยอีก82วิชุบได้
ขอท่าแล้วใช่ไหม ขอตัดหมาย
โอเค
หลอดห้าแล้วไม่ค่อยอยากจะเข้าไปหามันเลย
ระวังดีๆแล้วอ่ะ
โอ้ผมนี่หลอนเลยว่ะ หลอดห้า ไอ้เหี้ย
นี่ไงมาแล้ว
เราต้องรอใช่ไหมเราอย่าเพิ่งเข้าใช่ไหม
รอรอรอ
รออย่างเดียวครับ ใครเข้าคือแตก แต่เอกใช่ไหมนั่นน่ะโดนดูดอ่ะไม่ใช่ใช่ไหม อย่าเพิ่งเข้านะครับอย่าเพิ่งเข้านะ
รอนะ รอ
อย่าเพิ่งเข้านะครับ
อ่ะเข้าได้
มันระเบิดแล้วมันระเบิดแล้ว
เฮียผมโดนวะ ทำไมต้องเป็นผมคนเดียววะ ไปจบกันเถอะทุกคนถึงเวลาจบกันแล้วเอ้า เฮียทำไมต้องเป็นผมอีกแล้ววะโอ้
สามหลอดระวังให้ดีสามหลอดระวังให้ดีมันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก
จบแล้ว ผมแม่งกำลังปลุกใจเลย ดอกเดียวจอด
ตัวให้ดีนะมันง้างแล้วนะ
โอ้นี่แรงจริง ไอ้เหี้ยผมยังไม่เกิดดีกว่าวะ เดี๋ยว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเนี่ยอยู่สุดขอบยังโดนเลยเนี่ย
ตายหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมคนเดียวโอ้โหรีเฉยเอ้ยกูไม่น่ากดเกิดเลย
เอ้า ดีเหรอ
โอ้รีพี่
นี่
โอ้โหกดอุตส่าห์กดเกิดเมื่อกี้อุตส่าห์จะกดเกิดให้ทัน
ผมเหมือนกัน โอ้ย เสียใจจัด
เมื่อกี้ถ้าเป็นไม่ตายไม่รีหรอกจริงๆนะเมื่อกี้ใช่ป่ะ
เออ
เอาไอ้เหี้ยมึงมาตามกูทำไมอ่ะ กูเลือดกูเหลือหน่อยเดียวนั่นไง แล้วกดเลือดทำไมกดเลือดดูไม่ดีด้วย
โอ้แม่งสองหลอดสุดท้าย ผมกำลัง
ไม่เมื่อกี้ ไม่เมื่อกี้หลบสุดขอบแล้วนะเว้ยสุดขอบแล้วเว้ย
เออสุดขอบ
เออ
สุดขอบตายอ่ะ
ทำไมบอสตัวนี้มันโกงจังวะ
สุดขอบไม่ธรรมดาด้วยสุดขอบมีโล่อ่ะ
มันโกงไปเปล่าพี่
ไม่รู้อ่ะแม่งคือแบบสุดขอบแล้วอ่ะ
เอาจริงนะ
เลือด ไม่แล้วเลือดพี่เต็มด้วยนะเว้ย
ผมว่ามันต้องมีสักที่พี่ที่มันเป็นที่ที่แบบไอ้เนี่ย ที่หลบจริงๆอ่ะเออ
ปลอดภัยอ่ะเหรอ
มุมประตูเนี้ยเห็นป่ะมุมประตูตรงที่พี่ตายนี่อาจเป็นไปได้นะ
อยู่ใต้ตีนมันกดเกิด
ยัง
มาแล้วแมงมุมมาแล้วออกครับออกออกออก ไอ้เหี้ยทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ โอ้เรียบร้อยเฮีย
โอ้ เฮ้ย มีคนรอดหนึ่งคนอย่าเพิ่งตายนะ <laughs> กดเกิดก่อน
เหี้ยผมกับตายอ่ะ
โอ้โห โคตรเหนื่อย
สี่หลอดแล้วอย่าประมาทนะ
อ่ะ
มัน
อ่ะ
ชอบปล่อยต่อเนื่องอ่ะตอนเนี้ยพอตอนเนี้ยเนี่ยตั้งท่าแล้วมั้งกูว่านั่นไง
อีกจริงๆพี่จริงด้วย เฮีย ไอ
กว้างมากอ่ะ วง
โอ้โห โคตรเถื่อน โอ้เหนื่อย
เถื่อนไปไหน บึ้ม อ่ะกดเกิด
เนี่ยไอ้เหี้ยหลบเฮ้ยเบลลี่รอดเบลลี่รอดอย่าเพิ่งตายนะเบลลี่ถ่วงไว้ก่อน
เอ้า
ไอโอมก็รอดโอมก็รอด
เคกดเกิดแล้วซัดแล้ว
โอเคโอเค ไปต่อเลยพี่
เอาเหี้ยโดนอะไรตาย
ความหวัง <laughs> เรียบร้อย เป็นอะไรพี่ไอ
เดี๋ยวกดเกิดได้อยู่เกิดได้อีกครั้งหนึ่ง
เรียบร้อยโอมก็แตก โอ้โหความหวังหมู่บ้านเลยพี่
กดเกิดผมหมดแล้วนะ
โอ้โหมันมาอีกแล้ว โอ้โห มันคือความโกงของเกม
เนี่ยเหี้ยไม่พ้นน่ะ
เนี่ยไม่พ้น
โอ้โห มันโหดจริง
ไม่รู้จะทำยังไงแล้ววะ
<laughs> จบจบจบ
ไม่อมเลือดเต็มแม่งก็ไม่รอดนะเว้ย
เอาจริงพี่ผมว่า
มันต้องมีทริคอะไรสักอย่างแล้วแหละ
มันเกี่ยวกับ damage พี่ที่เราพูดกันเมื่อวานนะ
เออ damage เราน่าจะน้อยไป
อืม
ต้องรีบฆ่า
เออ
ตอนเหลือ3หลอดอะนะ damage ยังน้อย